มดมันคาบเพลี้ยมาเนี่ย มาปล่อยที่ไหนที่นั่นจะใบหงิกงอเลยนะฮะเนี่ยตรงนี้นะครับ ที่เป็นแป้งปกตินี่ฉีดน้ำไม่ออกนะครับ เอาแสบซวงเข้าไป สูตรแสบซวง แป้งหลุดล่อน เห็นเนื้อหนังมังสาของเพลี้ยพ่นไปเนี่ยแป้งหลุดเลย ท่านจะเห็นว่า นั่นคือตัวของมันนะครับ คลิปนี้ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ผมสอนวิธีการปลูกพริกแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ ปลูกพริก ปลูกมะเขือเทศนะครับ จะปลูกในกระถางแบบผมนี้ก็ได้นะครับ และก็มีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์มานะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์มากเลยนะครับเขาคอมเมนต์ถามมาว่าต้นพริกกับต้นมะเขือเทศ ปลูกไปแล้วมีลักษณะใบหงิกงอ เจอเพลี้ยแล้วก็มีมดด้วย โดยเฉพาะเจ้ามดคันไฟเนี่ยจะมีวิธีการปราบหรือว่าป้องกันยังไง ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับ เมื่อมีคำถามก็จะมีคลิปนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปถ่ายทอดความรู้เรื่องไหนให้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกท่านนะครับ ต้นพริกเนี่ยนะครับที่สวนผมก็มีครับ ก็จะมีเพลี้ยหลากหลายชนิดนะครับ โดยเฉพาะเพลี้ยแป้งแบบนี้เนี่ยเห็นไหมครับ นี่เพลี้ยแป้งนะครับพริกกำลังสวยเลย ก็จะเจอพวกเพลี้ยพวกนี้นะครับ ยิ่งช่วงที่พริกของเรากำลังออกดอกดีๆเนี่ยเพลี้ยมาเลยนะฮะมะเขือเทศก็เหมือนกันครับเห็นไหมครับจะมีลักษณะใบหงิกงอนะครับ มะเขือเทศชุดนี้ที่ผมเอาลูกออกมานะครับ ทิ้งลงในแปลงเลย มันก็เกิดงอกขึ้นมา ก็ไม่ค่อยใส่ใจมากนะครับ เพราะว่ามันเกิดธรรมชาติก็ปล่อยไว้แบบนี้นะครับ ส่วนมากนะครับก็จะเป็นเพลี้ยเพลี้ยไฟนะครับ แล้วก็เป็นเพลี้ยอ่อนนะครับที่มาดูดน้ำเลี้ยงนะครับ ถ้าเจอตัวเพลี้ยเนี่ยก็จะส่วนมากก็จะหลบอยู่ใต้ใบแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่เห็นตัวเนี่ยก็ให้สันนิษฐานว่าเป็นเพลี้ยไฟนะครับ หรือว่าเป็นไวรัสนะครับ แต่ส่วนมากเนี่ย จะเป็นเพลี้ยนะครับ จะเป็นเพลี้ยที่ใบหงิกงอนะครับ แล้วก็ถ้ามีมดไต่ขึ้นมานะครับ เหมือนนะครับ เหมือนต้นชบาเนี่ย ก็ต้องบอกไว้แบบนี้นะครับว่าที่ใดมีมดที่นั่นมีเพลี้ยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะถูกมดไอ้มดเจ้าตัวเนี้ย มันคาบขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเอาเพลี้ยเนี่ยมาเกาะอยู่ตามกิ่งหรือว่าต้นพืชผักของเรานะครับ อย่างเนี้ยเป็นต้นไม้ประดับนะฮะ พวกพริกพวกผักสวนครัวนะครับ มันจะคาบขึ้นมานะครับ แล้วเพลี้ยเนี่ยก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงของพืชผักของเรานะครับ เพลี้ยก็จะตอบแทนมดด้วยฉี่หรือว่าน้ำสารเหนียวเหนียวออกมานะครับ ซึ่งน้ำสารเหนียวเหนียวของเพลี้ยพวกนี้นะครับ จะมีน้ำตาลประกอบอยู่นะครับ มีความหวาน มดก็จะมาดูดกินน้ำหวานจากเพลี้ยนะครับ เมื่อมดมันรู้ว่ามันทำแบบนี้แล้ว สิ่งตอบแทนที่มันได้นั่นคือน้ำหวาน มันก็จะคาบเพลี้ยเนี่ยมาปล่อย นะครับ บนต้นไม้พืชผักของเราแบบนี้ แล้วเพลี้ยพวกนี้นะครับก็ปราบยากมาก โดยเฉพาะเจ้าเพลี้ยแป้งเห็นไหมครับ เพลี้ยแป้งเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เป็นแป้งเคลือบผิวมันเอาไว้นะครับเพราะผิวของมันเองเนี่ย จะมีความอ่อนนิ่มนะครับ เมื่อเรารดน้ำไปหรือว่าพ่นอะไรไปเนี่ยจะไม่ค่อยโดนตัวมันจริงๆหรอกครับจะโดนที่แป้งนะครับ ดังนั้นนะครับ มีมดที่ไหนมีเพลี้ยที่นั่นพวกพริกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของอาการที่มีใบหงิกงอเหมือนคอมเมนต์ของท่านสมาชิกเมื่อสักครู่นี่แหละครับนี่ผมให้ดูอาการก่อนนะครับ หลายท่านก็อาจจะยังไม่เจอปัญหาแล้วก็จะได้มาป้องกันกันนะครับว่ามันจะมีวิธีการป้องกันยังไงบ้างลักษณะใบหงิกงอนะครับถ้าติดผลผลก็จะหงิกงอด้วยนะครับผลไม่โตไม่สวยนะครับทีนี้มาดูสูตรเด็ดที่ผมจะแนะนำในวันนี้สักหน่อยนะครับสูตรนี้นะครับเป็นวัตถุดิบที่ทุกท่านหาซื้อได้ง่ายนะครับแล้วก็ได้ผลจริงนะครับมีงานวิจัยนะครับว่ามดนั้นเกลียดพริกไทย เกลียดพริกเพราะว่ามันมีสารบางอย่างที่มดไม่ชอบนะครับแล้วก็ถ้าโดนตัวมดจังๆบ่อยๆเนี่ยมดก็เดี้ยงได้เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นการไล่มดเพื่อ ตัดต้นตอ การนำพาของเพลี้ยมาแล้วครับเมื่อมีเพลี้ยก็จะมีทั้งไวรัสนะครับโรคใบหงิกใบงอโรคเน่าโรคใบช้ำต่างๆนะฮะก็จะเกิดขึ้นตามมาเพราะฉะนั้นวันนี้หลักๆเรามาปราบมดกันวัตถุดิบนะครับใช้พริกไทยป่นนะครับสูตรนี้จะใช้กับสามสิบห้าดีกรีซึ่งเป็นสุรานะครับผมขอปิดฉลากไว้นะครับเป็นยี่ห้อใดก็ได้แต่ขอให้เป็น สามสิบห้าดีกรีขึ้นไปนะครับเพราะเราจะใช้แอลกอฮอล์เข้มข้นของสุรานี้นะครับมาใช้ในการสกัดสารสำคัญจากพริกแล้วก็พริกไทยป่นสามสิบห้าดีกรีขึ้นไปนะครับวันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับสิ่งที่ทุกท่านน่าจะหาซื้อได้ง่ายนะครับนี่ผมซื้อที่โลตัสนะครับถ้าใครไปช้อปปิ้งก็หาซื้อพริกป่นมาเลยถ้าใครมีพริกแห้งพริกป่นที่บ้านก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ยิ่งดีเลยแต่ถ้าใครไม่มีนี่ก็ไปหาซื้อแบบนี้มันก็จะง่ายไหมครับ อันนี้ก็ประมาณสิบเจ็ดบาทอันนี้ก็ประมาณ อ่ายี่สิบประมาณยี่สิบกว่าบาทนิดๆนะครับต้นทุนของเราวันนี้ถูกมากนะครับก็จะ แพงนิดนึงก็จะเป็นสุรานะครับประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ว่า เราจะใช้แค่นิดเดียวเองนะครับเมื่อเราหมักเสร็จแล้วเราจะใช้แค่นิดเดียวเพราะฉะนั้น นะครับสามอย่างนี้คุ้มแน่นอนสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ทดลองเรียบร้อยแล้วแล้วได้ผลจริงสูตรนี้เราจะหมักแค่หนึ่งคืนนะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับควรจะหมักยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยจะดีที่สุดเลยนะครับแต่ถ้าใครมีปัญหาเร่งด่วนเนี่ยหนึ่งคืนก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้าอยากจะให้เข้มข้นนะครับให้แอลกอฮอล์ในสุราเนี่ยดึงสารพวกนี้ออกมาได้เต็มที่เนี่ยก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นเองครับแล้วก็นำไปใช้ได้นะครับเดี๋ยวอัตราส่วนการใช้ที่ผมจะบอกภายหลังนะครับเทสามสิบห้าดีกรีลงไปทั้งขวดเลยนะครับ พริกป่นนะครับ รับรองว่าพวกหนอนพวกแมลงพวกมดเนี่ยแสบร้อนแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันก็จะสลายไปตามธรรมชาตินะครับ เมื่อเราลดน้ำนะครับ ระยะเวลาก็จะช่วยให้ความเผ็ดร้อนพวกนี้ก็ค่อยๆหายไป เมื่อเราลดพืชผักนะฮะก็ไม่เป็นอันตรายก็เป็นสารธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ พริกเนี่ยให้ใช้ที่ ห้าสิบ กรัมขึ้นไปนะครับ วันนี้ผมซื้อมา หกสิบ กรัมก็ใส่ได้นะครับกำลังดีเลยนะครับ ส่วนพริกไทยเนี่ยก็ให้อยู่ที่ ห้าสิบ กรัมขึ้นไปเช่นกันนะครับ แต่ว่ายี่ห้อนี้ผมได้มาที่ แปดสิบ กรัมก็ใส่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราผสมลงแล้วก็ผสมสมุนไพรสามอย่างลงไป มันก็คลุกคลิกพอดีเลยนะครับ ก็ไม่ได้เกินความจำเป็นนะครับ คนให้เข้ากันเลยนะฮะ ผมจะหมักไว้ หนึ่งวันนะครับ ให้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย อันนี้ผมหมักตอนเย็น แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นเนี่ยผมจะมาให้ดูลักษณะของน้ำที่เราหมักนี่นะครับ ผมนึกขึ้นได้ครับที่สวนผมมีข่า มีใบมะกรูด มีตะไคร้ครับ หรือว่าถ้าในตู้เย็นของท่านมีสิ่งเหล่านี้นะครับ สามสิ่งนี้ ให้เอามาใส่ด้วยนะครับ มันจะเพิ่มประสิทธิภาพทั้งกลิ่นความเผ็ดร้อนนะครับ แล้วก็กลิ่นของตะไคร้ กลิ่นของใบมะกรูดนะครับ แล้วก็สารพวกนี้มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปอีกสองเท่าเลยนะครับ อันนี้จะครอบคลุมทุกแมลงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมดเพลี้ยหนอนมดก็มดทุกชนิดเลยอ่ะ เพลี้ยหนอนนะครับ แมลงนะครับ พวกนี้จะไม่มาใกล้เลยนะครับ อันนี้ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเรารู้ว่าแอลกอฮอล์จาก สามสิบห้า ดีกรีเนี่ยสามารถดึงสารสำคัญจากสิ่งเหล่านี้ได้ เราก็ถือโอกาสหมักสามอย่างนี้เข้าไปพร้อมกันเลย อันนี้ผมก็เอามาซอยให้เป็นความจริงต้องให้เป็นชิ้นเล็กๆเล็กที่สุดนะครับ นี่ผมทำเป็นตัวอย่างนะฮะ ก็ใส่ให้พอ น้ำท่วมนะครับ ใส่ให้พอท่วม ในอัตราส่วนเนี่ยถ้ามีเยอะก็ใส่เยอะ แต่ก็อยากให้น้ำสุราของเราเนี่ยท่วมวัตถุดิบเหล่านี้นะครับ ผมใส่ไปหมดเลย นะครับ ใส่ไปหมดเลย เพราะยังไงน้ำก็ท่วมดีอยู่แล้วนะครับ นี่หมักให้พอคลุกคลิกแบบนี้ก็ยิ่งดีเลยนะครับ เราจะใช้ตัวเก่งก็คือแอลกอฮอล์เนี่ยแหละฮะ มาสกัดสารพวกนี้ คนคนคนนะครับ อืมจากนั้นผมจะปิดฝาไว้ให้สนิทแล้วพรุ่งนี้ผมจะมาเปิดให้ทุกท่านดูนะครับ เปิดแล้วนะครับ ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หนึ่งวันเต็มๆเลยนะครับ อ่ะมาดูกันผมเปิดออกมาเนี่ยกลิ่นนี่คือแบบ แสบจมูกสุดๆเลยนะครับ นะสมุนไพรทั้งสมุนไพรทั้ง สามสิบห้า ดีกรีนะครับ ให้สังเกตดูเนื้อวัตถุดิบนะครับ ใบมะกรูดเนี่ย จะสังเกตว่า ช้ำๆไปเห็นไหมครับ เมื่อวานนี้ยังเขียวสดอยู่เลย ตอนนี้ก็จะออกช้ำๆ ก็แสดงว่าสารสำคัญนะครับที่อยู่ในใบมะกรูด ตะไคร้แล้วก็ข่าเนี่ยนะฮะ ถูกสกัดออกมาเรียบร้อยแล้วรวมถึงพริกนะครับ พริกแล้วก็พริกไทยด้วย คนๆนะครับ กลิ่นนี้สะใจมากเลยนะครับ ฮะแล้วกลิ่นพวกแมลงที่ไอ้พวกมันจมูกดีๆเนี่ย นะจมูกมันจะพังขนาดไหนนะฮะ เราลองมาพ่นไปเนี่ยไม่กล้ามาใกล้แน่นอนมดเนี่ยก็ หนีหายตายจากไปแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะกรองใส่ขวดเก็บไว้นะครับเพราะว่าใช้ได้นานเลยทีเดียวครับ ผมก็มีผ้าผ้าขาวนะครับผ้าขาวที่เอาไว้กรองโดยเฉพาะนะครับถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นกระชอนหรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับที่สามารถกรองกากพวกนี้ได้นะครับจะกรองเอาแต่น้ำเก็บไว้นะครับเพราะว่าเราได้ น้ำยาที่แบบสุดยอดนะเป็นธรรมชาติเรียบร้อยแล้ว <coughs> สุดยอดกลิ่นแอลกอฮอล์นี่จะไม่ค่อยมีจะเป็นกลิ่นพริกไทยพริกป่นแล้วก็สมุนไพรสามอย่างที่เราใส่ลงไปนะครับใช้ให้หมดภายในสามเดือนนะครับถ้าใครไม่มีตะไคร้ใบมะกรูดหรือว่าข่าก็ไม่ต้องใส่นะครับไม่ใส่สองอย่างพอนั่นก็คือ พริกไทยกับพริกป่นนะครับสองอย่างก็เพียงพอนะครับแต่ถ้าอยากจะเพิ่มสรรพคุณนะครับก็เพิ่มสมุนไพรลงไปด้วยนะครับก็จะได้ประสิทธิภาพอย่างเต็มที่เลยครับกากเหลือทิ้งพวกนี้นะครับให้เอาช้อนตักไป โรยบนหน้ากระถางต้นไม้นะครับหรือว่าแปลงผักของเรานะฮะใช้ช้อนตักไปเพราะว่ากากพวกนี้ก็ยังมีสรรพคุณในการไล่มด นะฮะไล่มดไล่แมลงได้อีกด้วยนะครับกลิ่นก็ยังอยู่ในนี้นะครับสุดท้ายก็จะย่อยกลายเป็นปุ๋ยได้อีกด้วยครับเอาไปโรยบางๆหน้ากระถาง นี่นะครับ นี่ มดก็จะไม่มาใกล้เลยนะครับมดมันจะขึ้นทางดินด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็เอาโรยนะครับเอาโรยแบบนี้เลยใครที่ปลูกกุหลาบนะครับไม้ประดับต่างๆนานาเลย โดยเฉพาะกุหลาบเนี่ยเพลี้ยหนอนชอบมามดชอบขึ้นนะครับพวกมดคันเนี่ยชอบคาบเพลี้ยมาปล่อยนะฮะโรยบางๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการไล่มด โดยตรงเลยนะฮะเราจะใช้น้ำหมักสูตรแสบทรวงของเรานะครับหนึ่งช้อนแกงต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับในที่นี้ถังผม มีสองลิตรนะครับผมก็จะใช้สองช้อนแกงถ้าเกษตรกรท่านใดมีถังพ่นยี่สิบลิตรนะครับก็อาจจะใช้แค่สิบช้อนแกงนะครับถ้ามีเยอะก็ใส่ไปเลยยี่สิบช้อนแกงนะครับ สองช้อนแกงครับ เดี๋ยวขออนุญาตชิมดูนิดนึงนะครับรสชาติจะเป็นยังไงแต่แต่ดู อืมมีรสฝาดเผ็ดซ่านะครับกลิ่นแอลกอฮอล์นี่ไม่มีแล้วนะครับ จากนั้นก็นำไปพ่นต้นพริกต้นมะเขือเทศต้นผักที่มีปัญหานะครับใบหงิกใบงอนะครับก็เน้นพ่นให้ทั่วเลยนะครับ พ่นให้ทั่วเลยเทคนิคนะครับการพ่นที่ดีที่ถูกต้องนะครับพ่นเสยขึ้นไปนะครับแบบนี้นะฮะ เสยขึ้นใต้ใบเพราะพวกเพลี้ยพวก ศัตรูพืชพวกแมลงนะครับจะชอบหลบอยู่ใต้ใบ แล้วก็ส่วนมดนะครับที่ชอบไต่อยู่ในดินของเรานะฮะ ก็ให้พ่นสกัดกั้นมันพ่นลงดินแบบนี้นะครับ พ่นลงดินนะครับบริเวณทั่วๆพ่นขึ้นไปลำต้นนะครับ มดมันก็จะไม่ขึ้นมามันก็จะหนีนะฮะมันก็จะไม่มาเอาเพลี้ยมาเลี้ยงต้นบนต้นพืชผักของเราอีกนะฮะ อ่ะ ตรงนี้มีเพลี้ยแป้งนะครับระบาดนะฮะมดก็มาเอาละ จัดการเลยนะครับ เจอของเด็ดของแสบซวงเข้าไปพ่นตอนเย็นจะดีที่สุดนะครับหรือว่าเป็นช่วงที่แดดไม่แรงนะครับอย่างเช่นตอนเช้าๆแบบนี้ได้นะครับมะเขือเทศเริ่มใบหงิกใบงอนะครับเริ่มพ่นได้เลย อย่างเราพ่นไปแล้วพ่นให้ทั่วเป็นบริเวณกว้างๆเป็นละอองฝอยแบบนี้จะดีมากเลยนะครับ เพราะกลิ่นแล้วก็สารที่ได้จากที่เราสกัดมาเนี่ยนะฮะก็จะฟุ้งกระจายไปนะครับก็อย่าให้เข้าตาแล้วกันนะครับใส่แว่นตาด้วยเวลาพ่นมดมันคาบเพลี้ยมาเนี่ย มาปล่อยที่ไหนที่นั่นจะใบหงิกงอเลยนะฮะ ไม่เจริญเติบโต เดี๋ยวผมลองพ่นให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ พอพ่นไปปุ๊บเนี่ยสูตรนี้ แป้งนะครับที่เคลือบอยู่ตัวเพลี้ยเนี่ยจะหลุดล่อนออกมานะฮะตกออกมาเลย ผมให้ดูชัดๆนะครับ ดูชัดๆครับ นะฮะ นะครับไม่ต้องผสมสารจับใบเลยนะครับ แค่พ่นให้โดนตัวเพลี้ยแป้งเนี่ย ปกตินั้นเพลี้ยแป้ง เวลาที่เรารดน้ำหรือว่าฉีดอะไรลงไปเนี่ย แป้งจะยังติดอยู่ที่ตัวของเพลี้ยนะครับน้ำยาหรือว่าสารอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ เอามาพ่นใส่มันเนี่ยมันจะไม่โดนตัวมันแต่ถ้าเป็นสูตรแสบซวงอย่างที่ผมสอนทำเนี่ยนะครับเห็นไหม พ่นไปเนี่ยแป้งหลุดเลย ท่านจะเห็นว่า นั่นคือตัวของมันนะครับตัวของเพลี้ยนะครับ อ่ะย้ำอีกนิดนึง เนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม อ่า เนี่ยเห็นไหมครับหลุดแสบ ตกลงไปเลย เห็นสันหลังมันไหมครับ <laughs> ไอ้พวกนี้ตัวดีเลย นะครับ สูตรนี้นะครับไม่ต้องผสมสารจับใบไม่ต้องผสมสไลด์น้ำยาล้างจานไม่ต้องนะครับ สูตรนี้ผมทดลองแล้วก็ ตวงอัตราส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับไม่เป็นพิษต่อพืชเดี๋ยวโชว์อีกนิดนึงนะครับตรงที่เป็นแป้งนะฮะดูนะครับ ดูตรงนี้ดีกว่านะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ที่เป็นแป้งปกตินี่ฉีดน้ำไม่ออกนะครับ เอาแสบซวงเข้าไปสูตรแสบซวง แป้งหลุดล่อน เห็นเนื้อหนังมังสาของเพลี้ย นะครับ อ่าพ่นไปเลยนะครับ ให้ทั่วเลย เพลี้ยไฟไรแดง มดนะฮะ พวกนี้ เพ่นหนีกันแทบไม่ทันเลยครับ อ่า พ่นที่พื้นดินด้วยมดพวกนี้มันไม่ไปไหนหรอกครับ มันก็จะอยู่ในดินด้วยนี่แหละ สูตรนี้ ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดไม้ประดับทุกชนิดนะครับ แล้วก็ลูกค้าผมเนี่ยปลูกกุหลาบกันเยอะนะครับ เพลี้ยไฟไรแดง แมลงกัดกินเนี่ย นะครับ สอบถามวิธีการแก้ไขป้องกันกันมาเยอะมากๆนะครับ ผมก็แนะนำชีวภัณฑ์ไปเพราะว่ามันง่าย แต่ถ้าว่าท่านเสียเวลาหมักสูตรแสบซวงแบบผมเนี่ย นะครับ หมักไว้ใช้นะครับ ก็จะลดต้นทุนได้นะครับ พ่นไปเลยนะครับ ครับ สูตรนี้มันจะมันจะติดใบนะครับ ติดใบ แต่ก็ไม่เป็นอันตรายต่อพืช นะครับพ่นให้ทั่วนะครับ โดนดอกได้นะครับ พ่นให้ทั่วไปเลย กลิ่นนี้ก็จะติดอยู่ทนนานนะครับ พวกแมลงพวก หนอนเนี่ยก็จะ หายไปหนอนนี่จะดิ้นกระเดวกระเดวแล้วนะฮะ มดนี่จะรีบเพ่นหนีเลย อืมก็ ฟังผมบรรยายไปด้วยทำไปด้วยนะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่า พูดเยอะไปนะครับ แต่ถ้าผมไม่พูดเนี่ยท่านก็ถามอยู่ดีว่า แบบนั้นแบบนี้ทำแบบนั้นแบบนี้ได้ไหมซึ่งมันก็ไม่จบ นะครับ ถ้าคนอื่นก็อาจจะชอบไงเขาชอบให้คอมเมนต์ถาม แต่ผมนี่อยากจะให้ความรู้เต็มที่ก็ทนผม พร่ำไปด้วยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้นอกเรื่องอะไร มันก็อยู่ในเนื้อหาที่ผมทำคลิปนี่แหละครับ เต็มไปด้วยสาระความรู้ทั้งนั้นเลย เพราะเราสอนคนเนี่ยอย่าไปกัก สอนอะไรก็สอนให้เต็มที่นะครับ แล้วสิ่งที่เราได้ตอบแทนมันมา มันจะยิ่งได้มหาศาลผมคิดไว้แบบนี้นะครับผมจะให้ดูนะครับ ความรู้ทางวิชาการนะครับ ติดตัวไว้นิดนึงนะครับ ทำไมสูตรนี้สูตรแสบซวงผมเนี่ยครับทำไมสูตรนี้มาถึง ทะลุทะลวงแป้งที่เคลือบอยู่กับเพลี้ย นะครับทำไมมันเข้าไปสู่ตัวมดได้ทำลายมดได้นะครับ ก็เปรียบเทียบกับใบกล้วยนะครับ โดยปกตินะครับใบกล้วยใบบอนพวกนี้จะมีลักษณะที่มันนะครับ โดยเฉพาะใบกล้วยเนี่ยท้องของใบกล้วยก็จะมีผิวที่เป็นแป้ง เทน้ำลงไปนะครับ กลิ้ง กลิ้งแบบนี้เลยนะครับ ไม่ติดน้ำนะครับ ผิวของเพลี้ยก็เหมือนกันนะครับ เพลี้ยแป้งนะเหมือนกันลองสูตรแสบซวงนะครับ เห็นไหมครับ ติดที่ใบกล้วยเลย ทะลุทะลวงแป้งได้เลยเห็นไหมครับ พวกเพลี้ยพวกศัตรูพืชพวกหนอนพวกนี้มันเลยตาย นะครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติด้วยครับ โอเคนะครับอ่ะกลับมาเยาะเย้ยเพลี้ยแป้งสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าจากที่มีเกาะกำบังเป็นแป้งเยอะๆเห็นไหม เจอสูตรแสบซวงเข้าไป ก็เหลือแต่ผิวนะครับเหลือแต่ผิวเลย พวกนี้นะครับถึงเราจะไม่พ่นซ้ำ มันโดนแดดเนี่ยเดี๋ยวมันก็หนีหลุดล่วงตกตายไป ไม่ต้องพ่นซ้ำก็ได้นะครับแต่ถ้ามีตัวไหนที่มันยังดื้อยังอยู่อยู่ก็พ่นซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ เนี่ยเนี่ยตรงนี้นะฮะ อ่ะพอเยาะเย้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สรุปว่าสูตรนี้นะครับน้ำสกัดสองพริกนะครับพริกไทยป่นแล้วก็พริกป่นนะครับที่หาซื้อได้ง่ายๆนะครับในห้าง ถ้ามีที่บ้านก็ใช้ที่บ้านนะครับ นะป่นบดให้ละเอียด หัวใจหลักก็คือแอลกอฮอล์ในที่นี้ก็หาซื้อง่ายที่สุดก็เป็นสุรานะครับ ขอให้เป็น สามสิบห้า ดีกรีขึ้นไปนะครับ ถ้าดีกรีแรงๆยิ่งดีนะครับ แต่ก็ราคาจะสูงขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง แต่ท่านที่บ้านเราในสวนเรา มีสมุนไพรตัวอื่น ใบมะกรูด ข่า ขิง ตะไคร้ ได้หมดเลยนะครับ ที่มีกลิ่นฉุน มีฤทธิ์แสบร้อน นะฮะ แล้วก็มาหมักตามสูตรของผมนะครับ อัตราการใช้ สรุปอีกครั้งนะครับ น้ำเปล่า หนึ่ง ลิตรนะครับ น้ำหมักแสบทรวง หนึ่ง ช้อนแกง ผสมน้ำฉีดพ่น ช่วงเวลาเย็นหรือช่วงที่ แดดน้อยๆนะครับ มีแดดนิดนึงก็ได้พ่นให้โดนตัวมดตัวเพลี้ย ถ้าไม่เจอมดไม่เจอเพลี้ยก็พ่นให้ทั่วบริเวณเลย พ่นที่หน้ากระถางด้วยนะครับ ตัดวงจรมดไม่ให้มันขึ้นมาที่ต้นไม้ของเรา พอมันเจอกลิ่น เจอสารสกัด ที่เราพ่นลงไปในดินนั้น มันจะเพ่นหนีนะครับ เพ่นหนีแทบไม่ทันเลย มันเกลียดพริกไทยกับเกลียดพริกนะครับ มดนะฮะ มด แต่ว่าอานิสงส์สรรพคุณของสูตรนี้มันกำจัดเพลี้ยได้ ไล่แมลงปราบหนอนได้ หนอนเนี่ยชักดิ้นชักงอไปเลย ถ้าพ่นโดนตัวมันนะครับ เพลี้ยนะครับ แมลงกัดกินใบด้วงกุหลาบ นะครับ ต่างๆที่มันชอบออกมาวางไข่มากัดกินใบไม้ของเรา มากัดกินดอกไม้ของเราตอนกลางคืน มันได้กลิ่นมันจะไม่มาเลย มันจะวกกลับไปกลับบ้านไปนอน ไม่มารบกวนเราดีกว่า แต่ก็เทคนิคการพ่นนะครับ พ่นเสยขึ้นใต้ใบ เพราะว่าแมลงศัตรูพืชเพลี้ยต่างๆชอบหลบอยู่ใต้ใบ นะครับ คนที่เขาไม่รู้เขาไปฉีดแค่ข้างบน นะครับ แต่ว่าตัวมันหลบอยู่ใต้ใบ พ่นเสยขึ้น ใส่แว่นตาด้วยนะครับ อย่าให้เข้าตานะครับ รับรองแสบ <laughs> แสบมากนะครับ วันนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ทั้งสาระความรู้ และก็สูตรนะครับ น้ำหมักแสบทรวง ก็เอาใจสมาชิกลูกเพจนะครับ ที่ถามคำถามมา เมื่อวันก่อนนะครับ วันนี้ก็ได้ทำคลิปแนะนำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อผมตั้งใจทำคลิปเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ตั้งใจ ทำสูตรนี้ได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไร ทักมาบอกกันด้วยนะครับ ส่วนตัวผมนั้นทำแล้วก็ใช้เป็นประจำด้วยนะครับ สลับกันไปนะครับ ก็จะมีทั้งน้ำส้มควันไม้ ชีวพันธุ์ แล้วก็น้ำหมักแสบทรวงตัวนี้นะครับครับที่ผมพูดวันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีสาระอยู่ในบทเรียนนี่นะครับ ท่านก็นำไปปรับใช้นะครับ ก็ขอบคุณมากทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามช่อง ทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับ แล้วก็นักเรียนของผมนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มก็นำไปทำได้นะครับ แนะนำเลยนะครับสูตรนี้ครับ ขอบคุณมากครับ แนะนำสินค้าไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ เป็นวิถีอินทรีย์นะครับ ผู้ที่ไม่อยากใช้สารเคมีหรือว่าปลูกพืชผักแบบอินทรีย์ เพราะว่าเราจะใช้กลิ่นฉุนแล้วก็สารบางอย่างในน้ำส้มควันไม้เพื่อขับไล่แมลง แต่ว่าบางท่านเนี่ยไม่ชอบกลิ่นของมันซึ่งฉุนแรงมาก แสบจมูกนะครับ กลิ่นพวกนี้จริงๆมันดีนะครับ ป้องกันพวกแมลงต่างๆได้ โดยเฉพาะผีเสื้อกลางคืนเนี่ยจะมาไข่เป็นตัวหนอนนะครับ ไล่มดไล่เพลี้ยไล่ปลวกนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นการป้องกันนะครับ ดีกว่าการกำจัดนะครับ ก็จะมีทั้งของแท้และไม่แท้นะครับ อันนี้ผมให้ดูของสวนผมก่อนนะครับ ที่ผลิตเอง ลักษณะของน้ำส้มควันไม้ของสวนผมนะครับ จะมีลักษณะ สีชา นะครับ ใสๆแบบนี้นะครับ จะไม่ดำนะครับ ไม่มีตะกอนไม่มีขุ่นนะครับ ไม่มีน้ำมันทานะครับ อันนี้คือใช้แล้วปลอดภัยนะครับ ซึ่งผ่านการตกตะกอนมาแล้วหกเดือนนะครับ หรือถ้ามีเวลาผมก็จะตกตะกอนนู่นครับถึงหนึ่งปีนู่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้น น้ำส้มควันไม้ของสวนผมเนี่ยก็จะเป็นของแท้นะครับ ถ้าใครอยากจะอุดหนุน ก็สั่งซื้อได้นะครับ แค่เอาไปผสมน้ำตามฉลากแบบนี้นะครับ ก็พ่นทุกๆเย็นนะครับ ถ้าพ่นตอนเย็นก็จะเป็นการป้องกันแมลงนะครับ ไล่มดไล่เพลี้ยนะครับ ป้องกันโรคได้ด้วย ถ้าพ่นตอนเช้าก็จะเป็นการบำรุงพืชไปในตัว เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรเปลือกข้าวนะครับ จะต่างกันกับสูตรที่เขาเผาไม้นะครับ อันนี้เป็นสูตรเปลือกข้าวนะครับ ซึ่งจะได้สารสำคัญในการบำรุงพืช โดยเฉพาะไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยจะบำรุงได้ดีมากด้วยนะครับ